มาดูงบจ่ายลงทุนข้อ 5 ครับ โครงการ A และโครงการ B เป็นโครงการที่มีกระแสเงินสดรับสุทธิดังนี้นะครับ ที่ไฮไลท์ไว้เลย โครงการ 4 ปีแบ่งเป็น A นะครับ และ B กระแสเงินสดสุทธิเข้าแต่ละปีตามนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าโครงการ A จะไม่เท่ากันนะครับ ในแต่ละปี โครงการ B จะเท่ากันในแต่ละปีนะครับ มันก็จะมีการ หาโดยใช้ 2 วิธีนะครับ เงินลงทุนเริ่มมีที่ 180,000 นะครับ อายุโครงการ 4 ปีครับ ค่าของทุนที่ 12% ครับ จึงพิจารณาว่า ควรจะตัดสินใจเลือกโครงการใดเพราะเหตุใด โดยใช้เกณฑ์ต่อไปนี้นะครับ หา NPV นะครับ มูลค่าปัจจุบันนะครับ PV ก็ดัชนีมูลค่านะครับ IRR นะครับ อันนี้ขอเริ่มที่โครงการ B ก่อนนะครับ ในการหา NPV นะครับ ของโครงการ B สูตรในการหานะครับ NPV เท่ากับ RT คูณ PVIFA นะครับ ลบด้วย C นะครับ RT คือ มูลค่ากระแส เงินสดรับสุทธิในแต่ละปีนะครับ ของโครงการ B ที่เท่ากันนะครับ เราก็เอา 67,500 มาแทนค่าเลย RT เท่ากับ 67,500 นะครับ PVIFA ตรงนี้คือ สังเกตนะครับ PVIFA ก็คือ ถ้ามีตัว A ห้อยท้าย PVIF เนี่ย คือมูลค่า กระแสเงินสดเข้าสุทธิเท่ากันนะครับ ทุกปี เราก็จะไปดูตาราง PVIFA นะครับ ที่ 12% นะครับ ที่โจทย์กำหนดไว้ ทีนี้ผมทำตารางมาให้ดูแล้วด้านข้างนะครับ ดูตามนี้นะ ที่ 12% นะครับ โครงการ 4 ปีนะครับ เวลาไล่ตารางต้องดูตามนี้นะ ต้องดูที่ 12% และปีที่ 4 นะครับ ค่าเท่ากับ 3.037 นะครับ ก็มาแทนค่าเข้าไปนะครับ 67,500 คูณ 3.037 ครับ ลบด้วย C คือมูลค่าลงทุนเริ่มแรกนะครับ ที่ 180,000 ก็จะเท่ากับ 204,997.50 ลบ 180,000 นะครับ เท่ากับ 24,997.50 บาท ฉะนั้นมูลค่าปัจจุบันสุทธิของโครงการ B เท่ากับ 24,997 บาท 50 สตางค์นะครับ ทีนี้มาหาโครงการ A ครับ โครงการ A ก็จะมีวิธีหาที่แตกต่างเนื่องจากกระแสเงินสด รับสุทธิเข้ามาแต่ละปีไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะยกตามตารางมาก่อนนะครับ ตามนี้เลยที่โจทย์กำหนดไว้ลองขึ้นไปดูได้นะครับ ตามนี้นะ ทีนี้เรามาดูเหมือนกันครับ ค่า PVIF 12% นะครับ PVF 12% นะครับ ก็จะ ตามนี้แต่ละปีถ้าเปิดจากตารางนะครับ ก็จะได้ตามที่ผมไฮไลท์เอาไว้ เราก็จะเอามูลค่าสุทธิของแต่ละปีเนี่ย ค่า PVF เนี่ยมาใส่ตามนี้นะครับ มายกเข้าช่องนี้ และเมื่อนำกระแสเงินสดรับสุทธิคูณกับ PVIFA ในแต่ละปีตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้เนี่ย มันก็จะเท่ากับมูลค่าปัจจุบันนะครับ ปีที่ 1ก็จะเท่ากับ ตามตัวเลขเลยนะครับ ปีที่ 2 ตามนี้ 3 4 รวมกันนะครับเป็น 193,960 อันนี้คือมูลค่า ของ PVA นะครับ ทีนี้เรามาหากันครับ NPV ของโครงการ A เท่ากับ PVA นะครับลบ C PVA เท่ากับ 193,960 นะครับ ลบด้วยมูลค่าลงทุนเริ่มแรกคือ 180,000 เท่ากับ 13,960 บาท ฉะนั้นมูลค่าปัจจุบันสุทธิของโครงการ A เท่ากับ 13,960 บาทครับ มาหาดัชนีกำไรโครงการนะครับ เริ่มด้วย B นะครับ เมื่อสักครู่เราก็ขอเริ่มด้วย B ต่อเลยนะครับ PIB ดัชนีกำไรโครงการ B เท่ากับนะครับ จากสูตรนะครับ หาได้จากสูตร ก็คือ PV นะครับ หารด้วย C นะครับ PV ก็คือ มูลค่า นะครับ PVB ย้อนขึ้นไปดู มูลค่าของ PV ที่เราหามาได้นะครับ PVB นะ อันนี้ขอเน้นนิดนึง ที่เราหามาได้เท่ากับตัวนี้นะครับ 204,997.50 นะครับ มาหารด้วย C ก็คือ 180,000 นะครับ ก็จะเท่ากับ PIB เท่ากับ 1.14% นะครับ ฉะนั้นดัชนีกำไรโครงการ B เท่ากับ 1.14 ครับ มาดูที่ PIA ครับ PIA เหมือนกันครับ จากสูตรก็เป็น PVA หาร C นะครับ PVA เท่ากับที่เราหาไว้เมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยนะครับ PVA 193,960 ตั้งนะครับ หารด้วย 180,000 ครับ PIA เท่ากับ 1.08 นะครับ ฉะนั้นดัชนีกำไรโครงการ A เท่ากับ 1.08 ทีนี้มาดูขาค่า IRR กันครับ เริ่มจากโครงการ B ครับ จากสูตรนะครับ RT คูณ PVIFA นะครับ เท่ากับ C นะครับ เรามาแทนค่าสมการก่อนนะครับ RT เราทราบอยู่แล้วนะครับ ของโครงการ B ก็อยู่ที่ 67,500 นะครับ คูณด้วย PVIFA เท่ากับ C นะครับ C แทนค่า 180,000 เข้าไปครับ PVIFA เรายังไม่รู้ค่านะ เราก็กลับข้างครับ กลับข้างสมการหา เอา PVIFA เท่ากับ 180,000 นะครับ 67,500 คูณอยู่นะครับ ย้ายข้างมาต้องเป็นหารนะครับ เท่ากับ 180,000 หารด้วย 67,500 ครับ PVIFA เท่ากับ 2.67 นะครับ ในที่นี้เวลาเรามาหาจะมาหามูลค่าต่อเนี่ย ต้องเปิดตารางนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่ผมไฮไลท์ไว้ ค่าที่เราหาได้เนี่ย PVIFA คือ 2.67 เราต้องมาไล่ในปีที่ 4 ก่อนนะครับ ดูในตารางนี้นะครับ ตาราง PVIFA ที่มีค่า 12% อยู่นะครับ แต่ให้ดูในปีที่ 4 ดูว่าในแถวของปีที่ 4 เนี่ย จำนวนมีจำนวนไหนใกล้เคียงกับ 2.67 มากที่สุด 2 จำนวนนะครับ ในที่นี้จากที่เราไล่ดูแล้วที่ไล่ใกล้กับ 2.67 ก็มี 2.69 ที่ 18% นะครับ 2.639 ที่ 19% เราก็นำมาแทนค่านะครับ ค่า PVIFA เท่ากับ 18% ก็เท่ากับตัวนี้นะครับ 2.690 แล้วก็ถ้า PVIFA 19% เท่ากับ 2.639 แล้วก็มาแทนค่านะครับ ทีนี้เรามาหานะครับ ผลต่างของ PVIFA นะครับ เท่ากับ 19 ลบ 18% ผลต่างก็คือ 1 นะครับ ตรงนี้แต่มาแทนค่าดูก่อนครับ เท่ากับเราเอาจำนวนมากตั้งนะครับ อันไหนมากกว่ากันครับ 2.690 มากกว่า 2.639 นะครับ ก็เอา 2.690 ลบ 2.639 เท่ากับ 0.051 นะครับ ทีนี้เราเอา 2.60 2.690 ลบ 2.639 เท่ากับ 0.051 ค่า PVIF เนี่ยต่างกัน 1% ก็คือ 1% ที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ 19 ลบ8ลบ 18 นะครับ เรามาหาตัวต่อไปนะครับ เรามาตั้งนะครับ 2.690 นะครับ ลบ 2.67 จากตารางบนเนี่ยมันคือค่าที่เราหาได้ค่าใกล้เคียงนะครับ มาแทนค่าใส่กัน แต่ตรงนี้เราเอาค่า 18% ตัวเนี้ยนะครับ 2.690 เนี่ยมาตั้งลบ 2.67 ที่เราหาได้จาก PVIF จาก PVIFA ที่เราหาได้จริงนะครับ เท่ากับ 0.02 ครับ ค่า PVIF ต่างกันจึงเท่ากับเราเอา 0.02 นะครับ ตั้งหารด้วย 0.051 คำตอบเท่ากับ 0.39 นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ เราก็เอาค่า 18% นะครับเอาค่าตัวมากนะครับ ตัวมากที่เราหาได้เนี่ยที่ 18% ตัวมากให้ดูตัวนี้นะครับตัวนี้มากกว่าตัวนี้นะ 2.690 มากกว่า 2.639 เราก็เอา 18% เนี่ยบวกกับค่าที่เราหามาได้เมื่อสักครู่นะครับ IRRB ของ โครงการ B เท่ากับ 18.39% ครับ เรามาดู IRRA นะครับ จากโจทย์เขาจะกำหนดเอาไว้นะครับปกติจะเป็นการสุ่มนะครับหรือว่าจากโจทย์กำหนด ถ้าโจทย์กำหนดมันก็จะหาง่ายหน่อยถ้าสุ่มเองอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับในการคำนวณ แต่จากโจทย์กำหนดไว้แล้วจะให้สุ่มที่ 15% นะครับกับ 16% เราก็มาสร้างตารางนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จากโจทย์กำหนดแล้วครับปีที่แล้วก็กระแสเงินสดรับที่ไม่เท่ากันในแต่ละปีนะครับสังเกตนะครับถ้าไม่เท่ากันในแต่ละปีให้ใช้ตาราง PVIF ที่ไม่มี A นะครับ ใช้ PVIF เฉยๆจากโจทย์กำหนดมาแล้วนะครับ PVIF ที่ 15% นะครับเราก็ตัวเลขที่ได้ในแต่ละปีมาใส่ และเอากระแสเงินสดรับสุทธิคูณค่า PVIF เท่ากับมูลค่าปัจจุบันนะครับ มูลค่าปัจจุบันทั้งหมดของ 15% เท่ากับ 182,900 นะครับทีนี้มาดูตารางที่2ครับตัวนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนที่ค่าตัวนี้นะครับเป็น 16% ครับ วิธีก็คือกระแสเงินสดรับคูณ PVF 16% นะครับ ได้มูลค่าปัจจุบันออกมาทั้งหมดรวมกันเป็น 179,366 บาทของที่ PVF 16% นะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งหาค่านะครับเราเอาตัวมากตั้งนะครับ ตัวมากเท่ากับ 182,900 ลบด้วย 179,366 นะครับ เท่ากับ 3,534 นะครับค่า PVIF ต่างกันที่ 1% นะครับ 1% นี้ต่างกันมาจากไหนมาจาก 16% นะครับ มากกว่า 15% 1 นะครับก็เท่ากับ 16 ลบ 15 นะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งอีกค่านึงนะครับ ลักษณะจะคล้ายกันกับตัวอย่างบนนะครับเดี๋ยวเอานี้นะครับ เอาค่ามากที่เราหาได้นะครับ 182,900 เนี่ย ลบมูลค่าลงทุนเริ่มแรกที่ 180,000 นะครับเท่ากับ 2,900 นะครับ ค่า PVF ต่างกันที่ 1นะครับ ไม่ต้องเอาเปอร์เซ็นต์มาใส่นะครับ1คูณด้วย ค่าจริงที่เราหาได้นะครับคือ 2,900 นะครับ หารด้วยค่าคำนวณนะครับ 3,534 ครับ เท่ากับ 0.82 นะครับ ฉะนั้นเท่ากับเราค่ามากมานะครับค่ามากก็คือ 15% นะ 15% มันคือ 182,900 นะมากกว่า 179,366 เราจึงเลือกตัวมากมานะครับแล้วก็บวกกับค่าที่หาได้ 0.82 IRRA เท่ากับ 15.82% นะครับ เรามาดูเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับ เกณฑ์ที่กำหนดให้หาค่ามูลค่าปัจจุบันนะครับ NPV หาค่าดัชนีกำไรนะครับหาค่า IRR ครับ โครงการ A ก็จะได้ มูลค่าปัจจุบันนะครับ ย้อนขึ้นไปดู NPVA นะครับ เท่ากับตัวนี้นะครับ 13,960 ครับ PIA 1.08 นะครับ IRRA เท่ากับ 15.82 IRA เท่ากับ 15.82 นะครับ เดี๋ยวนะสับสนนะPI ของโครงการ A 1.08 โอเคครับ IRA ต้องสลับช่องนะครับขอโทษที ไล่ดูตามนี้นะครับจากโจทย์ ก็สรุปจบนะครับข้อ 5